600ครับ I take it all คือตัว1 บาทแม่งหาไม่เจอแน่นอนเลยวะ
Imagine us here.
เชื่อ โอ้โห ไอ้น้องเอ้ย โอ้ my god ฮัตชิว เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งนะครับ ทำเป็น experiment ได้นะครับ เลิกเล่นโอเบียนแล้วเหรอ สวัสดีคุณคังครับ เดี๋ยวนะ
Something need killing?
เชมผมหายไปตัวหนึ่งวะ Found it. สวัสดีครับ ไม่รู้เสียงออกหรือเปล่าเดี๋ยวนะ
On my way.
ผมไม่ได้เสียบลำโพงอีกเครื่องอีก <laughs> น่าจะเสียงออกนะ ได้ยินใช่ไหมครับ โอเค ออเบียน ไม่ได้อยากเลิกเล่นครับ แต่ว่าอัปเดตมันทำให้ เลิกเล่นน่ะ คือถ้าสมมุติว่ามันสลับยากับอาหารแล้วมันไม่ติด cooldown ผมกลับไปเล่นอยู่ครับ แต่ตอนนี้มันปรับเป็นอย่างนั้นแล้วมันเลยทำให้ไม่อยากเล่นครับ ก็อาจจะแปลว่าเลิกเล่นก็ได้ครับ อาจจะเลิกเล่นไปก่อน มันก็คือเลิกเล่นใช่ไหม <laughs> เออ มันน่าจะคือเลิกเล่น 9แต่ถ้ามันไม่ได้ปรับอย่างนั้นน่ะ ผมน่าจะผมเล่นอยู่ครับ มันปรับอย่างนั้นมันทำให้ไม่อยากเล่นจริงๆ ถ้ามันปรับเป็นเหมือนเดิมเมื่อไหร่ก็กลับไปเล่นครับ ตอนนี้เลยมาเล่นTFT มาเอาดีด้านนี้แทน เสียดายทัวร์ล่าสุด แข่งไม่ค่อย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เสียดายแข่ง TFT ล่าสุดผมยังไม่ค่อยเล่นได้แบบว่าเต็มที่นะครับ 300 รู้สึกว่าฟอร์มการเล่นที่ไปแข่งไม่ค่อยดีเลย เดี๋ยวรอทัวร์หน้านะครับ Experiment ผมน่าจะเล่นกับ Experiment สองตัวนี้ ผมไม่รู้ว่าเสียงเกมเบาไปด้วยหรือเปล่า
Imagine us,
Silco มา
heroes.
Zaun is the future.
Imagine us, heroes.
Zaun deserves more.
There's a monster inside all of us.
ผมคิดว่าผมน่าจะเล่นได้ดีระดับหนึ่งแล้วนะครับ ไม่ชัวร์เหมือนกัน ผมไม่มี Experiment ว่ะ แต่คิดว่าทัวร์หน้าน่าจะ ผมน่าจะได้เข้ารอบลึกๆได้อยู่ 400มันต้องสัก600อะ ผมทำ600ไหวปะวะ ผมว่า600น่าจะได้อยู่ ตัวนี้เป็น Visionary นะครับ เชมบารอนสามารถเล่นกับ Visionary ได้อยู่
Need blood sample.
นี่ผมเซ็งที่มันไม่ได้ตัวดีๆเท่าไหร่ จะใส่ดีไหมเนี่ย ผมรับ damage ได้อีก2ชุดเพื่อฮิต600น่าจะได้อยู่ครับ อย่าเพิ่งใส่ item แล้วกัน คิดว่าน่าจะได้อยู่นะ ไม่มี item regen ด้วยครับ
I theorize your defeat.
มีแต่ item fighter กับแทงปะ item mage ไม่มีเลย item mage มีแค่ สำหรับแท้งได้ แต่ผมว่าผมทำเจาะให้อันนี้เผื่อดีกว่า โอเคผมคิดว่าผมน่าจะฮิต600ได้นะ ผมว่าผมทำได้ แต่ประเด็นคือมันไม่ได้ตรา experiment ครับ ผมจะทำเป็นตราอะไรแทนดีวะเนี่ย That's fucked up bro. <sighs> ทำเป็นตรา visionary ไม่ได้ต้องทุบทิ้งอะ แต่ว่าผมไม่มีไอเทมทุบอีก เท่ากับว่า experiment ผมเล่นไม่ได้ ถ้าไม่เจอหมา Warwick เพราะว่ามันไม่มีอะไรเข้าพวกแล้ว experiment ใส่ให้กับไอ้ เรนนี่อะสุดยอดเลย 600ครับ เท่ากับว่า เล่นอะไรดีวะเนี่ย เท่ากับว่าเล่น Visionary ก็ไม่ดี ไม่มีอันนี้ Maybe ครับ maybe เฮ้ย Experiment อะจืบ มาครับมา ถ้าอย่างนี้มาครับ I take it all. Two star Silco two star อันนี้ควรใส่ให้ตัวแท้งใช่ไหมครับ อุ้ย เดี๋ยวนะ ตรา experiment เป็นอย่างนี้ได้ไหม แล้วก็ X อีกตัวก็คือไว้ตรงนี้เหรอ แล้วของแท้งให้ใครวะนะ ไหวหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
Imagine us, heroes.
ผมว่าผมแพ้แน่เลย ไหวปะวะ อุ้ยสบายเลย
Mundo help people in Zaun and Piltover. Mundo without borders.
อุ้ยอัปเกรดเหรอ นี่ผมทันอัปเกรดด้วยครับ เท่ากับว่าผมอัปเกรด next second critical true damage โอ้อัปเกรดนี่ เสร็จแล้วผมก็ทำนี้3ดาว ส่วน Visionary นี่คือ โอเค มี Space Visionary เลือดเหลือ15 ผมคิดว่าเราไม่น่าจะแพ้นะครับ อาจจะทำเป็นอะไรดีอะ เจาะเกราะให้กับอันนี้ก็ไม่แย่นะ เย็บ ผมน่าจะทำกัน CC ไว้ ใช่ลืม ความจริงกัน CC ให้นี่ดีมากเลยครับ ไอเทม support ไม่มีนะครับ แต่ว่าไอเทมเจาะให้กับ Silco มี แต่ Silco ไม่มีไอเทม regen เลย หวังว่า hope ว่ามันจะเจอนะครับ สมิชนี่ไม่น่าได้เล่นนะ ผมคิดว่าเราน่าจะกลับมาได้นะครับ ถ้าไม่เจออะไรเวอร์ๆโอเคผมแพ้ละ โอ้ยได้อยู่ คือไอเทมแสงอ่ะ มันมีแค่สำหรับเรนนี่ มันเลยไม่มีไอเทมเก่งให้กับไอ สวีก้าเลย แต่ก็น่าจะได้ เดี๋ยวผมทำ3ดาว Silco ก็น่าจะโอเคแล้ว ถ้าทำได้นะ เพราะว่ามีคนเล่นโดหรือเปล่า เขาน่าจะใช้ Silco ไป อ่ะฮะ เขาเอา Silco ไปครับ ผมต้องทำตัวนี้แบบมาแบกเพิ่ม Visionary ความจริง Visionary มีแล้วนี่หว่า ผมทำเป็น Pit Fighter น่าจะดีกว่า
I'm doing this my way.
Pit Fighter กับ Breeze
Piltover will suffer for its crimes against me.
Not sure.
I found my hate in the fire.
Ooh, surgery time!
สลับไอเทมไม่ทัน เราใส่ตัวนี้ไปเลยก็ได้ น่าจะแพ้แน่เลย ผมไม่มีการ CC อาจจะแพ้สักทีมที่มันแบบว่าเวอร์กว่านี้ ผมกำลังคิดไอเดียอีกอันหนึ่งคือเล่น Breeze 4 แล้วก็ Pit Fighter
Piltover will suffer for its crimes against me.
เพราะว่า Visionary มันไม่มีของให้ ไม่น่าจะเก่งเท่าไหร่ครับเล่น Visionary ตัวนี้
Surprised to see me?
อาจจะเป็น Pit Fighter ตัวนี้กับ From Swamper 1 ตัว
Zaun's with me every fight.
ผมว่าน่าจะโอเค กว่า
This time's no different. Gotta die sometime.
I'm doing this my way.
หมามา หมามาแล้วยังไงต่อ
Your Hextech won't save you.
X7 เหรอครับ X7 เป็นไอเดียที่ไม่แย่นะครับ
Right where I was. Trust me.
Let's go for X7 เพราะว่ามันมี Pit Fighter อยู่ใน X ด้วยนะครับ
I'm gonna knock 'em dead.
ประเด็นคือไม่มีตังค์
Every web
บรี
a masterpiece.
Fuck the breeze and his X7 ผมว่าผมแพ้แล้วว่ะ <laughs> ดูทรงแล้วน่าจะแพ้สักทีมแน่เลย เรนนี่มันไม่3ดาวแล้วตัวแบกมันแบบว่าเป็นสวีก้าที่มันไม่มีของกันซีซีอ่ะ เดี๋ยวน่าจะแพ้สักทีมแน่เลย เพราะว่า Silco มันไม่2มันไม่3ดาวด้วยครับ Silco 3ดาวไม่ได้เพราะว่าคนนี้มันเอา Silco ไปเยอะมากเลย อาการน่าเป็นห่วง นอกจากว่าจะเก็บของ Re-Energy ให้กับ Silco ตัวแบกก็จะดีขึ้นมาหน่อย ถึงแม้จะยังไม่3ดาว ไอเด็กเปรตนี่มันแย่งผม เฮ้ย สวัสดีคุณวัดด้าครับ แบบนี้ต้องทุบเหรอ หมายถึงทุบคอมหรือเปล่าครับ <laughs> 3ดาวเถอะ
Dance with me every fight.
โอเค ผมน่าจะ
This time, no different.
กันตายได้อยู่ อันนี้เอามาให้กับ Silco ได้ครับ แต่ผมจะหาไอ้ experiment 1 บาทที่ไหนวะเนี่ย คือมันไม่น่าจะเจอแน่เลย Silco เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม เพราะว่ามันเอาไปเยอะ ขายทำหนู ขายทำหนู2ดาวไว้ก่อนนะครับ ด็อกเตอร์นี้แล้ว
Put a dent in 'em.
ถ้าตัวยืนตอนนี้โอเคก็คือ แล้วไม่มีใครล้วง Silco อะได้อยู่ครับ เซวิก้าไม่ใช่ตัวแบกนะ เซวิก้าตายแต่ยังมีเรนนี่ที่ยืนให้ เกมนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาแล้ว
Truth is the survivor's story.
น่าจะการันตี top 4แล้ว โอเค เหมยไม่ได้อยู่ ใน
Imagine us, heroes.
เหมยเอามาทำอะไรไม่ได้ หมาเนี่ยอยากเล่นหมา X7 ได้ แต่ว่าต้องเตะเชมออก X7 ได้เหรอวะ สัก X7 ได้ แต่ว่าต้องเตะไอ้ Y ออกด้วย
Feel my light.
Boom, baby.
Watch this.
น่าจะไม่แพ้แล้วครับ ผมน่าจะชิง
Truth
top 3 ได้เลย
is the survivor's story.
มันไม่มีใครเวอร์แล้วนอกจากว่าจะเจอตำรวจแย่งไอเทมอะไรเงี้ยนะ Enforce 10 ใช่ มันเรนนี่ของเต็มแบบเนี้ย ถ้าไม่โดนยึดของจาก Enforce ก็โอเคครับ Rebel คือมันไม่มีของกัน CC ไง ถ้าผมทำของกัน CC ให้เซวิก้านี่คือดีมาก แต่ผมไปทำมั่วไปหมดเลย เสียดาย เซวิก้ามันจะได้แบบว่าตัวฟรีแบบไม่โดน CC สามารถแบกช่วยแบกได้ แต่เรนนี่หลุดโลกไปแล้ว โอเค ขาด X ตัวเดียว ทำของให้หมาด้วย
They are the plague.
ขาด X 1 บาท
Eureka!
ความจริงทำ X5 เลยก็ดีนะ ลืมไปว่าทำ X5 เตะเชมออกก็ดี แต่เดี๋ยวขอcash out ก่อนนะ cash out ที่ 210 ดูว่าได้ไอเทมให้เซวิก้าไหม After casting อันนี้มันไม่แย่ปะ เพราะว่ามันไม่แย่นะ cash out ที่ไม่แย่ แล้วก็อาจจะเตะ ตัวนี้กับตัวนี้ เพื่อใส่ X
It's nearly time.
ผมลืมเตะพิทไฟเตอร์เพื่อใส่วิกเตอร์ครับ หัวแล่นไม่ทัน ไม่เป็นไร เราสามารถเล่นสนุกสนุกกับไอ้พวกนี้ได้อยู่ เดี๋ยวเตะไอ้วายออกครับ ไอเทมคงจะใส่ให้กับ ไอเทมใส่ให้ใครดู
Rally to me. Every web
ผมว่าเลเวลดีกว่า
a masterpiece.
ทำเลเวลดีกว่าครับ ของนี่น่าจะเตะออกให้กับ จัดของให้หมาใหม่ ผมว่าเซวิก้าใส่แบบนี้น่าจะดีกว่า จะได้แบบว่ามันจะได้ rotate แบบว่า unit rotate target เรื่อยๆครับ มันจะได้ฟรี อย่าเพิ่งยอมแพ้ได้ปะ อย่าเพิ่งยอมแพ้ อย่าเพิ่งยอมแพ้ ขอเล่นสนุกสนุกกัน เอาอะไรดีวะ เอาดูดเลือดให้ <laughs> ให้ใครดีวะ ไอเทม fighter จริงก็ครบแล้วนะครับ ผมเลเวลเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ คือแบบว่า คือตัว1 บาทแม่งหาไม่เจอแน่นอนเลยวะ
Imagine us, heroes.
ไม่มีทางหาเจอ โอ้โห ไอ้น้องเอ้ย
There's a monster inside all of us.
เฮ้ย อะไรอะ ผมขายอะไรไปวะ ได้อยู่ขายหนูแล้วไป แล้วก็ Silco 3 ดาวครับ เอ้า ไอ้นี่มันลงอะไรเนี่ย <laughs> มันลง unit แบบว่าหน่อมแนมใส่ <laughs> เชียร์เกมนี้หลุดโลกว่ะ ขายบอร์ดซิลก้า3 ดาว
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ